สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำคุกกี้นะคะช็อกโกแลตเนยสดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะสูตรนี้นะคะกรอบจริงกรอบนานค่ะเก็บไว้ได้นานค่ะ กรอบร่วนๆแบบนี้เลยค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะที่เราต้องใช้สำหรับคุกกี้นะคะอันนี้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาค่ะผงโกโก้นะคะถ้าเกิดใครไม่ชอบไม่มีผงโกโก้นะคะหรือว่าไม่ชอบรสช็อกโกแลตนะคะก็สามารถเพิ่มแป้งสาลีนะคะลงไปได้เนาะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะคั่วนะคะจนสุกเนาะอันนี้เอาไปอบนะคะ150องศาประมาณ 7-8 นาทีนะคะแล้วก็เอามาบุบๆค่ะหยาบๆแบบนี้นะคะน้ำตาลทรายขาวค่ะเนยสดค่ะเอามาวางในอุณหภูมิห้องนะคะให้เขานิ่มนะคะแต่ไม่ถึงกับละลายนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะเบอร์1ค่ะกลิ่นวานิลาค่ะผงฟูค่ะเกลือค่ะ ค่ะส่วนผสมเราก็มีแค่นี้เนาะไม่เยอะเลยค่ะก่อนอื่นเราจะเอาเนยนะคะลงไปในเครื่องตีเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ ก็จะเริ่มนะคะตีเนยกับน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะให้ขึ้นฟูนะคะ เราจะใช้ speed นะคะประมาณกลางนะคะเดี๋ยวค่อยไปตี speed แรงทีหลังเนาะ เริ่มตีเลยค่ะ หลังจากที่เราตีนะคะ speed ต่ำเนาะก่อนเนาะเราก็ ใช้ไม้พายปาดเขาด้วยนะคะเวลาเนยเขาจะ ขึ้นมาข้างๆหม้อแบบนี้เนาะ ปาดค่ะแล้วก็จะใช้ความแรงนะคะเบอร์4ถึงเบอร์5ตีให้ขึ้นฟูได้เลยค่ะ ที่เราตีเนยน้ำตาลกับเกลือนะคะเข้ากันเป็นครีมขาวประมาณนี้นะคะไม่นานค่ะประมาณ3นาที4นาทีประมาณนี้นะคะแค่ให้เขาละลายเข้ากันนะคะเราจะมาต่อยไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ1ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ความแรงประมาณ speed กลางนะคะเดี๋ยวจะตีให้เข้ากันเลยค่ะ ตีไข่เนาะ ก็ไม่ต้องนานนะคะแค่พอเข้ากันเนาะเราก็จะมาร่อนแป้งเลยค่ะ เอาแป้งสาลีค่ะลงไปร่อนนะคะ พร้อมด้วยผงโกโก้ ผงฟูค่ะ ร่อนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆคนตะล่อมให้เขาเข้ากันค่ะระหว่างนี้นะคะเราไม่ต้องใช้เครื่องตีแล้วนะคะแค่คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีไม่เป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวขอเวลาคนนะคะว่า จะคน ให้เนื้อเนียนเข้ากันดีขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แล้วก็คนนะคะส่วนผสมของแป้งเนาะแค่เข้ากันประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะที่เราบุบ หยาบๆลงไปคนให้เข้ากันค่ะ นะคะพอให้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เรานะคะเข้ากันดีกับส่วนผสมของคุกกี้เนาะระหว่างนี้นะคะเราก็สามารถวอร์มเตาอบไว้ได้เลยนะคะที่170องศาไฟบนล่างนะคะ เราก็คนแค่ ให้ส่วนผสมเข้ากันก็พอค่ะ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเราก็จะเตรียมถาดนะคะอบคุกกี้นะคะเราก็จะใช้ช้อนนะคะช้อนโต๊ะหรือว่าช้อนอะไรก็ได้เนาะที่เรามีนะคะจะตักนะคะคุกกี้นะคะประมาณชั่งน้ำหนักนะคะเท่าๆกันนะคะประมาณ40กรัมค่ะ เป็นก้อนนะคะก้อนละ40กรัมนะคะแล้วเราก็มาทำเป็นกลมๆนะคะ เราก็กดเขาหน่อยค่ะกดให้เขาแบนๆค่ะ ถ้าใครทำขายก็ต้องชั่งน้ำหนักนะคะประมาณ40กรัมเนาะ หรือว่าใครจะตักนะคะแล้วก็วางเป็นชิ้นๆไปเลยก็ได้ค่ะแต่เราจะทำแบบนี้เนาะ ทำให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้สามารถปั้นได้นะคะสูตรนี้ไม่เหลวนะคะ ก็จะกดให้เขาเป็นแบนๆค่ะ มานี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ชั่งนะคะก้อนละ40กรัมเนาะแล้วก็ทำเป็นกลมๆแล้วก็วางใส่ถาด แล้วก็กดให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะขอเวลาทำแบบนี้ไปจนเสร็จค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าอบกันค่ะ คุกกี้ของเรานะคะก้อนละ40กรัมนะคะทำเป็นกลมๆนะคะวางใส่ถาดคุกกี้นะคะแล้วก็ใช้มือหรือว่าช้อนก็ได้นะกดเข้าแบนลงนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบกันเลยค่ะ คุกกี้เราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะได้18ชิ้นนะคะอบไฟ170องศานะคะนาน18นาทีค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะกรอบๆเลยค่ะ โอ้กรอบมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะลงตัวมากเลยค่ะไม่หวานมากนะคะ แล้วก็กรอบเบาค่ะ สามารถนะคะเก็บใส่ภาชนะนะคะไม่ให้โดนลมนะคะ เก็บไว้ได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์เลยนะคะไว้กินกับกาแฟนะคะเช้าๆนะคะหรือว่า ยามบ่ายๆสายๆก็อร่อยได้ทุกเมื่อค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์กรอบๆเลยค่ะ อย่าลืมทำลองดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะขอบอกนะคะ สูตรนี้นะคะเวลาอบนะคะเราสามารถวางติดกันได้นะคะไม่ต้องกลัวเขาจะติดกันนะคะเพราะว่าสูตรนี้ค่ะปั้นได้ค่ะ นี่ค่ะกรอบมากๆเลยค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ